สวัสดีครับ มาพบกับพยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือ ประจำวันเสาร์ที่ 16 กันยายน 2566 กันนะครับ เรามาดูรายงานสภาพอากาศที่ผ่านมากันก่อนนะครับ แต่ว่านี่ภาคเหนือมีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลางในหลายพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่ง โดยรายงานฝนสูงสุดวัดได้ 109.5 มิลลิเมตร ที่อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ สำหรับรายงานอุณหภูมิสูงสุดภาคเหนือตะวันนี้วัดได้ 35 องศาเซลเซียส ที่อำเภอเมืองจังหวัดตากครับ เรามาดูสภาพอากาศทั่วไปของวันนี้กันนะครับ ร่องมรสุมกำลังแรงพาดผ่านภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลางตอนบน และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณภาคเหนือตอนล่าง ในขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลาง พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทย และก็อ่าวไทย ลักษณะจะอี้ทำให้ภาคเหนือมีฝนตกหนักถึงหนักมากเกิดขึ้นได้ในบางแห่งครับ เรามาดูการคาดหมายลักษณะอากาศ 24 ชั่วโมงตั้งหน้ากันนะครับ ภาคเหนือตอนบนมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 80 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่ง บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำปูน ลำปาง เชียงราย พะเยา แพร่ และก็น่านครับ อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-33 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ภาคเหนือตอนล่างมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 80 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงมากๆใน เอาใหม่ ลิ้นหวาน <laughs> ภาคเหนือตอนล่างมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 80 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่ง บริเวณจังหวัดตาก กำแพงเพชร สุโขทัย อุตรดิตถ์ พิษณุโลก พิจิตร และก็เพชรบูรณ์ครับ อุณหภูมิต่ำสุด 24-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30-33 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ สุดท้ายนี้ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ในหลายพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่ง ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องระวังอันตรายจากฝนตกหนัก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่าน และพื้นที่ลุ่มไว้ตัวนะครับ รวมถึงเพิ่มความระมัดระวังในการสัญจร ผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองในระยะนี้ไว้ตัวนะครับ และติดตามข่าวสารเกี่ยวกับสภาพอากาศ กับทางศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือได้ที่ โทร 053-277919 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับ หรือทางเว็บไซต์และ Facebook ของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือได้นะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน